ทางโหดมากครับทุกคน นี่ มีแต่หลุมนะครับด้านหน้าก็หลุม
เออ
อย่าอย่าตกนะครับ อย่าตก
โอ้กองเชียร์เยอะนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ข้างหน้ามีอีกครับ
อีสานนะครับ ตกก็ตกด้วยกันนะครับ โอ้โหใจไม่ถึงนะครับมาไม่ได้นะครับ
หลุมไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย
ก็ใจไม่ถึงมาไม่ได้
โอ้
แชมป์วิบากนะครับ
โอ้
พ่อเป็นแชมป์วิบากเก่านะครับ
นี่นะครับทางเข้านาลำบากมากเลยนะครับ
เราจะขนข้าวอะไรเนี่ยฮะ
อีกสามวันสองถึงสามวันนะครับ
โหดมากเลย นี่ไงสไลด์
เป็น
อ๋ออีกสามวันสี่วันก็ถนนแห้งแล้ว
เป็น
ยาว โอ้
นี่ครับทางหลุมยังไม่หมดเลยนะครับ
สงสารเลย
ทุกคนครับแต่ก่อนเราเจอปูอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อวานแถวนี้แหละ
มันไต่ขึ้นมานะครับ
ครับ
ปูจะไต่ขึ้นมา
โอ้
อันนี้ก็จะโหดมากเลยนะครับเนี่ย
โหมาก
เดี๋ยวก็แห้งครับเดี๋ยวก็แห้งแดดแดดวันนี้แห้งแน่นอน
แดดจ้ามากเลยนะครับ ข้าวล้มหมดเลยครับทุกคน ทุกคนชื่อว่าอะไรนะครับ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ตัวใหญ่แล้ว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 เจอแล้วเจอแล้ว
ว้า วเฮ้ยทุกคนครับเราเจอปูตัวใหญ่
แล้วแล้วแล้ว
แม่แม่ครับ
ให้ใครใครจับ
ลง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับเอง
ลง
จับ
ใครจะจับ
โอ้โห
แกะก่อน
โอ้ ตัวใหญ่มากทุกคนดู โอ้โห มาเจออยู่นี่เลยกลางถนนกับทุกคนดู
มีเยอะจังอ่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าได้มาเจอปูปูด้วยทุกคน
ไม่มีอะไรใส่แล้วทีนี้นี่ ตัวใหญ่มากเลยนี่
แม่ลืมบอกว่าเอาครูเอาถุงมาด้วยแม่ก็ลืม
แปมแปมไงพอมัน
โอ้ยลืมนะทุกคนลืมเอา ที่ใส่ปูมา
ไม่เป็นไรคุยเอาใส่ตะกร้ารถไปแล้วดี
<laughs>
อยากโดนหนีบครับเพื่อน
โอ้โห เมื่อกี้ตาแม่มองมาเห็นปูกำลังไต่อยู่กลางถนนเลยอ่ะทุกคน
เจอไวมาก
ไหนน้องผู้พิงลองจับดูจับเป็นเปล่า
เป็นแต่คนหนีบ
กดหนีบใช่ปะ
ตัวนี้มันใหญ่มันหนีบเลย ตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ
อ่ะให้น้องตั้งชื่อบ้าง เอาอะไรดีครับ
อืม
ให้ชื่ออะไรดีอ้าว
เกือบโดน
มันจะ
เฮ้ยมันหนีบมันขามันจะหัก
โอ้โหทุกคน เจอปูด้วยทุกคน
ถ้ามันเห็นคนมันก็จะไป
มัน เฮ้ยเจอแล้ว
เอาพ่อจะถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปให้เห็นแสงอย่างนี้
เจอไหมพี่
เอาไหมโชว์โชว์โชว์น้อง
เจอไหม
น้องวิ่ง
ปลาตัวใหญ่
โชว์โชว์โชว์ อยู่
เจออะไรบ้างไหม
ไม่เจอแล้วครับไม่มีปลาเลยด้วยซ้ำใช่ไม่มีเมื่อวานเห็นมันกระโดด
แต่ว่าจะมาจับปลาซิว
แบบดีใจดีใจกันใหญ่แบบนึกว่าวันนี้จะมีแต่เมื่อวานน้ำเยอะนะครับพอเพิ่งเปิดใหม่ๆไป ไม่มีหรอก วันนี้ปูก็อดอาหารอีกหนึ่งวันนะครับ <laughs> ถ้าหาปลาไม่ได้เนี่ย ปูก็อด
ข้าวปีนี้ถามว่า โอเคไหมก็โอเคนะครับมี นะครับออกผลผลิตคือ รวงข้าวนี่มันจะมีเมล็ดเยอะ คือมันไม่มีต้นกระแด้งกระด้างต้นเล็กต้นอะไรนี่ มีรวงมีรวงทุก ทุกต้นนะครับทุกคนสังเกตดู นี่นี่นี่ มีรวงทุกต้น ถามว่าเราใส่ปุ๋ยอะไรเราเราใส่ปุ๋ยสองรอบนะ นะครับใส่ปุ๋ยสองรอบ อ่าหน้าหน้านี้จะใส่ปุ๋ย มันจะถูกกับสูตรเสมอ สูตรเสมอหมายถึงว่าเราใส่สูตร สิบหก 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 อย่างนี้นะครับนี่ เราใส่สูตรเสมอถ้าถ้าไปใส่สูตร สูตรเยอะๆที่ว่าเอาเมล็ด แล้วก็ใช้สูตรสูงตรงท้ายอ่ะ นาเราจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับมันจะกลายเป็นว่า ใบมันทุกคน นี่ ต้นมันแล้วใบมันมันจะไปเน้นที่ใบ ทีนี้มันก็จะใบเยอะใบดก แต่รวงไม่ค่อยไม่ค่อยมีรวง แต่เราใส่สูตรเสมอนาเรานี่มันจะมีรวงอย่างนี้นะครับก็คือ ตัวนี้ ก็แล้วแต่นาใครนาเรานะครับเพราะว่าดินแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเราก็ เป็นสูตรของเรานะครับ รอบแรกเราใส่ ก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ยูเรียอย่างเดียวนะครับ เราผสม
ปุ๋ย
ในอัตราส่วน นะครับ สองต่อ สองต่อหนึ่งส่วนสองนะครับหมายถึงว่า
กินได้ด้วย
เราก็ใส่สูตรเสมอ สิบห้า ซื้อสูตรสิบห้ามาแล้วก็มา สองกระสอบต่อครึ่งกระสอบยูเรียเราใช้แบบนี้นะครับตอนที่มันกำลังเกิดมาเล็กๆเราไม่ได้เน้นยูเรียนะครับทุกคน เราใส่รองพื้นมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ข้าวกำลังเริ่มโต
เป็นหลุมนะคะทุกคนตรงนี้เดี๋ยวระวังนะ เดี๋ยววิกจะกระโดดไปสามสอง
โอ้ยทุกคนนี่มีหอยด้วยพี่พลี
หอยใหญ่นะ
นี่โอ๊ย
ตรง
แต่ว่า
อันนั้นเล็กไหม
เน่าแล้วหอยเน่า
ส่วนมากน่าจะเป็นหอยเน่านะครับเนี่ย
ดูนี่ตัวนี้ไม่เน่านะ
ไหนดูหน่อย
หอยหอยนาลูก
หอยเน่าครับ
ใช่
แล้วมันเหยียบนะครับเนี่ยมันแหลม
โอ้ยไป งานตรงข้างบนตรงนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะ แห้งแล้ว
นี่เจ้าจามต้นจามจุลี เฟรมกล้องยังถ่ายอีกมันมีอีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวจ้าซะเหลือเกิน
ดู ข้าวล้มบ้างไม่ล้มบ้างนะทุกคน
ห้าสิบห้าสิบ
อ่ะโอเคห้าสิบห้าสิบ
เหมือนน้องจะเจอปูหรือไม่
โอเค
เหมือนพี่
นี่คือต้นยูคาลิปตัสที่ตาปลูกไว้นะลูกนี่ ก็ได้ตัด
มันมันมันมีเอ็นแบบเอ็นไปทางไหนแล้วก็ชอบปีนขึ้นไปนั่งเล่น
<laughs> แต่ตอนนี้ต้นมันโตแล้วนะ <laughs>
โตแล้วแต่ก่อนปีนบ่อยมาก
ใช่
ปีนขึ้นไปนั่งเล่น
ตากับยายชอบพาพี่กับน้องมานะทุกคน <laughs> โอเค
ปะ
ไปกันเลย
ข้าวล้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ล้มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ห้าสิบห้าสิบนะคะทุกคนข้าวล้มกับไม่ล้ม
โอเคก็ยังดีนะ
ครับที่ของการมานาตอนเช้านะครับทุกคนก็คือเราจะได้เจอสิ่งแปลกใหม่เช่นปูครับพี่ภูริเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอปูสักเท่าไหร่ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้เบาะรถนะครับ ข้อดีของการที่เรามานาตอนเช้าก็คือเราจะได้เห็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติแบบเนี่ยตอนนี้ได้ยินเสียงนกร้องแล้วก็ลมที่มาจากธรรมชาตินะครับ นี่ลม หายใจทั่วปอดจริงๆลมเนี่ยไม่ใช่ลมธรรมดานะครับลมเย็นแอร์ธรรมชาติ ที่บ้านพี่ภูริเปิดแอร์แต่เดี๋ยวนี้นอนข้างนอกเพราะมีแอร์ธรรมชาติ ตอนนี้หน้าหนาวนะครับ นี่นะครับทุกคนทางข้างหน้า อันนี้แบบ basic basic นะครับ
โอ้วิบาก
อันนี้ basic basic อยู่อันนั้นแบบ basic basic
เราไม่ได้ขับรีบนะครับแต่เราเร็วครับ
โอ้โห
ตัวใครตัวเผือกนะครับ
ว้าว
เอาถ่ายที่ถ่ายดิ
โอ้
เก็บฟันของใครของเรานะครับ
โยโยโย
โอ้โหเก็บฟันไปเคี้ยวหมากเลยเคี้ยวข้าวด้วยนะครับ ทุกคนว้าว
หลุมข้างหน้าอีกอะไรจะรู้
ว้า ว ว้าว โซ่โค้ยมากเลยนะครับทุกคน
ครับทุกคน
นี่ไงนี่ไง เก็บฟันด้วยนะครับเก็บฟันมากินข้าวด้วยนะครับโอ้ โห
โอโอโอ ไอ เอ็น ยู
เรารอดมาได้ไงนี่ถึงถนนดีแล้วคอนกรีตเรียบร้อย
ครับ
โอ้เกินนะครับ
โหดมากเลยครับทางเมื่อกี้ที่เรามา